เดี๋ยววันนี้เรามาชมพญางั่งจักรพรรดิจันทร์เสี้ยว เนื้อต่างๆกันนะครับ อันนี้วันนี้จะมาพามาให้ดูทั้งสามขนาดเลยนะครับ คลิปที่แล้วนี่มีการโชว์องค์พิเศษนะครับ ชุดพิเศษที่เป็น เทดินไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสำริดเทดินไทยหรือเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ลองมาดูนะฮะเทียบ กับขนาดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาเนื้อเงินนะครับ เทียบกับ ไซส์เล็กนะครับ อันนี้คือ หกเซนติเมตรนะครับ องค์นี้คือแปดเซนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทียบกับองค์ สิบเซนให้ดูนะครับ อ่า นี่คือสิบเซนติเมตร อ่า อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็คือองค์ตรงกลางนี่จะเป็นเนื้อพิเศษ เป็นชุดพิเศษนะฮะ เป็นการหล่อแบบโบราณก็คือเทดินไทยนะครับ โดยเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าจะเป็นไซส์พิเศษเลยครับ เป็นขนาดกลางนะฮะ แปดเซนติเมตร เพราะฉะนั้นก็คือ เห็นขนาดก็จะรู้เลยว่าเป็นชุดพิเศษนะครับ จะได้ไม่ต้องสับสนนะฮะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องมีสามขนาดนะครับ ปกติเราก็จะทำเป็นสองขนาดก็คือ เล็กกับใหญ่นะฮะ อันนี้ขนาดกลางก็คือเพื่อแยกเนื้อพิเศษออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์เล็กกันก่อนนะครับ ขนาดหกเซนติเมตรที่มีออกให้บูชานะครับ ก็จะมี หลายเนื้อนะครับ ถ้าไล่เรียงกันตามรายการเลยก็คือ รายการที่สามนะครับ จะเป็นเนื้อนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์รมดำ เดี๋ยวผมหยิบทีละองค์มาวางก่อน จะได้ง่ายๆนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ เนื้อทองทิพย์รมดำ ขนาดหกเซนก็กำลังน่ารักนะฮะ ไม่เล็กไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ ใส่กรอบเลี่ยมหรือว่าจะผูกแขวนเอวก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเนื่องจากเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ ข้างในก็เลยจะเป็น สีเหลืองๆทองๆนะฮะ อันนี้รมดำมา องค์นี้มีการจับแล้วก็มีการถูสัมผัสกับโลหะองค์อื่นๆนะฮะ ก็เลยทำให้ผิวเปิดเห็นเนื้อข้างในบางส่วนอ่ะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ จะเห็นออกเหลืองๆนิดนึง ตรงจมูกก็เหมือนกันนะฮะ แต่ตรงตานี่ก็คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตาเป็นทองแดงนะฮะ เพียงแต่อันนี้รมดำมานะครับ อันนี้คือเนื้อ รายการที่สามนะครับ ทองทิพย์ รมดำนะครับ รายการที่สี่นะครับ เป็นเนื้อสำริดมงคลปัดเงาอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตาทองแดงนะครับ อ่า นี้ตาทองแดงนะครับ แล้วก็ เนื้อก็จะออกส้มๆนะฮะ เนื่องจากเป็นเนื้อสำริดมงคลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ เนื้อสำริดธรรมดาเดี๋ยวมาดูเทียบกันนะครับสำริดผิวไฟ อ่าอันนี้ รายการที่สี่นะครับสำริดมงคลปัดเงาแล้วก็รายการที่ห้านะครับสำริดมงคลผิวไฟ ก็จะมีคราบเบ้าคราบปูนนะครับของแบบมาเลยนะฮะติดมาเลย องค์นี้แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่แล้วว่าตอนล้างออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ตาก็จะเป็นทองแดงเช่นกันนะครับ ซึ่งความสวยคลาสสิกขององค์ที่เป็นผิวไฟก็คือ ผิวก็จะเป็นด้านๆนะฮะมี ยังไม่ได้ปัดเงานะครับแล้วก็ล้างคราบออกไม่หมดเพราะฉะนั้นก็จะมีเนี่ยฮะ คราบเบ้าสีดำๆนะฮะรวมถึงคราบปูนที่เป็นแบบนะฮะติดอยู่ตามซอกนะครับ แล้วก็ รายการที่หกนะฮะองค์นี้เป็นพิเศษนะครับเป็นเนื้อทองขาว จริงๆในรายเราทำมาเป็นผิวไฟนะครับแต่ว่าองค์นี้ผมลองเอาไป ล้างเพิ่มล้างผิวไฟออกก็จะเป็นผิวด้านๆนะฮะแต่องค์ที่ออกให้บูชาจริงๆเนี่ยจะเป็นผิวไฟก็คือเนื้อแบบนี้เลยนะครับเนื้อแบบองค์ใหญ่นี้เลยนะครับ นะฮะจะเป็นผิวด้านๆแล้วก็มีคราบปูนนะครับ เกาะแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือองค์เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนนะฮะจริงๆจะได้เนื้อแบบนี้นะฮะเพียงแต่ว่าเป็นขนาดหกเซนติเมตรนะครับซึ่ง รุ่นนี้รายการที่หกนะฮะเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ทำทำพิเศษให้เฉพาะร้านบารมีพ่อแก่นะฮะมีแค่หนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะฮะขนาดเล็กเนื้อทองขาวผิวไฟนะย้ำอีกรอบนะฮะแบบนี้นะฮะก็สั่งจองได้ที่ร้านบารมีพ่อแก่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนรุ่นกลางก็คือรุ่นพิเศษอันนี้ผมแนะนำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะฮะก็ เป็นเนื้อเงินเทหล่อโบราณเทดินไทยแล้วก็เนื้อสำริดหล่อโบราณเทดินไทยซึ่งทั้งสองเนื้อนี้ก็จะเป็นตาพลอยนะครับให้ดูอีกครั้ง นี่คือความคลาสสิกของการเทดินไทยนะครับ แล้วก็อันนี้อาจารย์เจียมจานยันมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวของจริงที่จะออกให้บูชานะฮะเนื้อเงินจะฝังตะกรุดทองคำนะครับส่วนเนื้อสำริดจะฝังตะกรุดเงินนะครับก็ องค์นี้ความสูงนะครับแปดเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยววางเทียบขนาดให้ดูนะครับ อันนี้หกเซนนะครับ อันนี้แปดเซนแล้วก็อันนี้สิบเซน รายการที่เจ็ดนะครับในรายการบูชาก็จะเป็นเนื้อเช่นเช่นเดียวกับองค์เล็กนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์รมดำนะครับก็ข้างในก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะแล้วก็รมดำเคลือบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถูหรือ หรือสัมผัสนะครับก็จะผิวเปิดก็จะเห็นเนื้อสีทองข้างในซึ่ง ความสวยคลาสสิกของเนื้อนี้นะครับคือเวลาเราใช้งานไปนะฮะตรงไหนที่ถูกสัมผัสถูกถูเนี่ยก็จะสีออกทองทองก็จะเงาขึ้นแล้วก็มันนะฮะส่วนตรงร่องต่างๆเนี่ยที่ไม่ถูกสัมผัสนะครับก็จะเป็นสีดำเพราะฉะนั้นพระงั่งที่เนื้อทองทองและร่องสีดำๆเนี่ยใช้ไปแล้วจะสวยคลาสสิกมากนะฮะ รุ่นนี้ตรงตาก็จะเป็นเนื้อทองแดงเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้รมดำมาก็เลยดำทั้งองค์นะครับอ่า อันนี้รายการที่หกซึ่ง หกจุดหนึ่ง ก็คือเป็นตาทองแดงนะฮะถ้า หกจุดสอง ก็จะเป็นตาพลอยเพียงแต่ว่าตัวอย่างมีแค่ตาทองแดงนะฮะตาพลอยให้ดูตัวอย่างแบบนี้นะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้ รายการที่หกอ่ารายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับก็จะเป็นนี่ครับเนื้อสำริดมงคล ผิวไฟซึ่งรายการนี้นิยมมากนะฮะมีคนสั่งจองเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็จะผิวดิบๆแบบนี้เลยนะครับผิวไฟ แบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีคราบเบ้านะครับแล้วก็ผิวที่ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดนะฮะแค่ เจียแต่งให้เรียบร้อยเฉยๆนะครับอันนี้เป็นรอยเจียแต่งนะครับ ตาก็เป็นตาทองแดงเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานก็เลยยังไม่ได้เงาขึ้นเงานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆนะฮะอะไรที่อยู่ในซอกก็จะเป็นแบบเดิมนะฮะตรงไหนที่สัมผัสเนื้อสัมผัสโดนเนื้อโดนตัวโดนถูกับร่างกายหรือถูกับเชือกนะฮะ ก็จะเป็นเงาวาวขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่คนสั่งจองเข้ามาเยอะมากนะครับ แล้วก็ เนื้อทองขาวผิวไฟนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเนื้อนี้นะฮะก็มีความคลาสสิกนะครับเนื่องจากเป็น จะออกสีเทาๆนะครับแล้วก็ด้านๆนะครับแล้วด้วยดวงตาที่เป็นทองแดงนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ ทำให้ สีตัดกับองค์พระชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความสวยคลาสสิกในในแบบที่เห็นนะครับและด้วยความที่เป็นผิวไฟนะฮะก็จะเป็นผิว ด้านๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความคลาสสิกของเนื้อผิวไฟนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราเอาไปใช้งานนะครับมีการถูการสัมผัสเนี่ยเดี๋ยวก็ตรงไหนที่สัมผัสเยอะๆก็จะขึ้นเงาขึ้นวาวเองนะครับเพราะฉะนั้นได้ไปตอนแรกแบบนี้เนี่ยถ้าเก็บไว้ไม่ใช้เลยก็จะเป็นสภาพนี้นะครับแต่ถ้ามีการแขวนใช้งานผูกเอวหรือว่าใส่ถุงถือไปถือมาจับบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะสึกเรียบเนียนเองนะฮะตรงไหนที่โดนถูสัมผัสก็จะสึกตรงไหนที่ไม่โดนสัมผัสก็จะเป็นคราบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คนชอบนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขนาดทั้งสามเลยนะฮะเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะฮะเล็กไปใหญ่เลยเอาสีเดียวกันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ นี่ครับ หกเซนติเมตรนะครับ เนื้อพิเศษแปดเซนนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่สิบเซนลองดูนะครับ เทียบกับมือนะ อ่าทีนี้ถามว่าทำไมต้องทำไซส์ใหญ่ที่เป็นขนาดสิบเซนนะครับไซส์เล็กหกเซนคงไม่แปลกใจเพราะปกติเราก็ทำ ขนาดเจ็ดเซน ห้าเซนเจ็ดเซนแปดเซนอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ทำไมรอบนี้ต้องเป็นขนาดสิบเซนนะฮะก็คือองค์ขวามือจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือ เนื่องจาก พญางั่งจักรพรรดิจันเสี้ยวหรืองั่งจันเสี้ยวเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขนาด ใหญ่นะครับขนาดใหญ่หมายความว่าก็คือ จากปลายเกศถึงฐานเนี่ยจะสูงสิบเซนนะครับซึ่ง ที่มีอยู่ในมือหรือที่เคยสัมผัสมานะครับ หลายองค์เนี่ยก็คือจะเป็นความสูงขนาดนี้นะฮะเพราะบางบางทีเนี่ยไม่เคยเห็นองค์จริงอาจจะไม่รู้นะฮะว่าไซส์ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย รอบนี้เนี่ยอาจารย์เจียมอยากจะให้การจัดสร้างองค์ใหญ่ออกมาเนี่ย สะท้อนความเป็นโบราณแบบต้นแบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงทำองค์ใหญ่ที่เป็นสิบเซนถามว่าขนาดสิบเซนใหญ่ไหมก็บอกเลยว่าใหญ่เพราะว่าถ้าคนที่ ไม่ชอบอะไรใหญ่ๆอาจจะรู้สึกเกะกะนะครับหรือถ้าคนใช้พระงั่งทองแดงเถื่อนเนี่ยก็จะเตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ต้นแบบของพญางั่งจักรพรรดิจันเสี้ยวเนี่ยแบบโบราณที่เคยเห็นกันมาเนี่ย จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจึงทำออกมาเป็นไซส์ใหญ่สิบเซนแล้วก็ขนาดเล็กที่เราเคยเห็นนะครับผมก็มีองค์หนึ่งก็คือจะสูงหกเซนเพราะฉะนั้นจึงทำออกมาสองไซส์นี้นะครับที่เป็นหกเซนและสิบเซนนะครับส่วนเนื้อพิเศษไซส์แปดเซนเนี่ยอย่างที่แจ้งนะฮะก็คือ ทำมาทีหลังต้องการเพิ่มแล้วก็ต้องการให้ขนาดที่แตกต่างไม่ซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีเนื้อแปดเซนเพิ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็แยกได้ง่ายๆเลยนะฮะ เล็กกับใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการหล่อแบบมาตรฐานนะครับส่วนขนาดแปดเซนเนี่ยก็จะเป็นการหล่อชุดพิเศษที่เป็นหล่อโบราณเทดินไทย นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่จองแล้วก็อดใจรอหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงการดำเนินการนะครับมีหลายขั้นตอนมากนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่จองแล้วแล้วเห็นเนื้อเพิ่มเติมและอยากได้เพิ่มก็สามารถจองเพิ่มได้นะครับยังพอมีให้จองอยู่นะครับอันนี้ผมให้ดูนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วนะฮะว่าชอบแบบไหน โอเคครับสวัสดีครับ